สำหรับในคาบเรียนที่สองนะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคำนวณหาค่าพลังงานไฟฟ้าค่ะ พลังงานไฟฟ้า คือพลังงานที่เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ไป โดยจะมีความสัมพันธ์กับเวลา พลังงานไฟฟ้าจะมีหน่วยเป็นวัตต์คูณวินาทีหรือจูล ซึ่งในการคำนวณนะคะ จะใช้ตัวแปรหรือสัญลักษณ์ที่แทนพลังงานไฟฟ้า ก็คือตัว ดับเบิลยู ค่ะ ในการคำนวณหาค่าพลังงานไฟฟ้านะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างกำลังไฟฟ้ากับเวลาค่ะ โดยจะเขียนสมการเป็นสูตรในการคำนวณได้ดังนี้ค่ะ ก็คือ ดับเบิลยู เท่ากับ P คูณ T โดยจะกำหนดให้ P คือกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นจูลต่อวินาทีหรือวัตต์ ดับเบิลยู คือพลังงานไฟฟ้าที่เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ มีหน่วยเป็นวัตต์คูณวินาทีหรือจูล T คือเวลาที่ใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้า จะมีหน่วยเป็นวินาทีค่ะ จากคาบเรียนที่แล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคำนวณหาค่ากำลังไฟฟ้ากันไป โดยนักเรียนจะเห็นว่ามีสูตรในการหาค่ากำลังไฟฟ้า ที่จะเปลี่ยนไปตามความสัมพันธ์จากกฎของโอห์ม ดังนั้นในการคำนวณหาค่าพลังงานไฟฟ้านะคะ ก็จะมีสูตรที่เปลี่ยนไปตามความสัมพันธ์ของกฎของโอห์มด้วยค่ะ โดยจะสามารถคำนวณหาค่าพลังงานไฟฟ้าได้จากสมการ ดับเบิลยู เท่ากับ I คูณ V คูณ T หรือ ดับเบิลยู เท่ากับ I กำลังสองคูณ R คูณ T หรือ ดับเบิลยู เท่ากับ V กำลังสองส่วน R คูณ T โดยจะกำหนดให้ P คือกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นจูลต่อวินาทีหรือวัตต์ ดับเบิลยู คือพลังงานไฟฟ้าที่เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ มีหน่วยเป็นจูล T คือเวลาที่ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวินาที V คือความต่างศักย์ไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์ I คือกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ และ R คือความต้านทานไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโอห์มค่ะ จากสูตรในการคำนวณหาค่าพลังงานไฟฟ้านะคะ ที่กล่าวไปก็จะสรุปสูตรได้ดังนี้ค่ะ นักเรียนจะสามารถคำนวณหาค่าพลังงานไฟฟ้าได้จากสูตร ดับเบิลยู เท่ากับ P คูณ T หรือ ดับเบิลยู เท่ากับ I คูณ V คูณ T หรือ ดับเบิลยู เท่ากับ I กำลังสองคูณ R คูณ T หรือ ดับเบิลยู เท่ากับ V กำลังสองส่วน R คูณ T โดยในการที่จะเลือกใช้สูตรไหนในการคำนวณนะคะ นักเรียนก็จะต้องเริ่มจากการวิเคราะห์ตัวแปรที่โจทย์ให้มาก่อนค่ะ เมื่อนักเรียนวิเคราะห์ตัวแปรที่โจทย์ให้มา และทราบว่าโจทย์ต้องการทราบค่าตัวแปรไหน นักเรียนก็นำข้อมูลตรงส่วนนั้นมาใช้ในการวิเคราะห์เลือกสูตรคำนวณเพื่อหาคำตอบของโจทย์หรือแบบฝึกหัดข้อนั้นๆค่ะ จากที่ครูกล่าวไปนะคะ โดยปกติหน่วยของพลังงานไฟฟ้าจะมีหน่วยเป็นจูล หรือวัตต์คูณวินาที แต่หน่วยนี้นะคะจะเป็นหน่วยที่เล็กมาก ซึ่งถ้านักเรียนสังเกตจากใบแจ้งค่าไฟทางด้านซ้ายมือนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าใบแจ้งค่าไฟจะมีการแจ้งพลังงานไฟฟ้าที่เป็นหน่วย ซึ่งหน่วยของพลังงานไฟฟ้านะคะ ที่มีหน่วยเป็นจูลหรือวัตต์คูณวินาทีจะเป็นหน่วยที่เล็กมากอย่างที่ครูกล่าวไปนะคะ ดังนั้นจะไม่เหมาะสมกับการนำมาใช้กับพลังงานไฟฟ้าที่เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้จริงค่ะ ในทางปฏิบัติจึงคิดพลังงานไฟฟ้าเป็นหน่วยกิโลวัตต์คูณชั่วโมง หรือหน่วยหรือยูนิตนั่นเองค่ะ โดยหนึ่งหน่วยหรือหนึ่งยูนิตนะคะ จะเท่ากับหนึ่งกิโลวัตต์คูณชั่วโมงค่ะ ดังนั้นนะคะ ในการคิดค่าพลังงานไฟฟ้าที่ต้องการให้หน่วยเป็นหน่วยหรือยูนิต จะมีการคิดค่ากำลังไฟฟ้าที่ใช้หน่วยเป็นกิโลวัตต์ และคิดในเวลาที่หน่วยเป็นชั่วโมงค่ะ โดยจะเขียนสมการออกมาได้ดังนี้ ดับเบิลยู ค่าพลังงานไฟฟ้าที่มีหน่วยเป็นยูนิต จะหาได้จาก P ค่ากำลังไฟฟ้าที่มีหน่วยเป็นกิโลวัตต์ คูณด้วย T เวลาในการเปิดใช้งานที่มีหน่วยเป็นชั่วโมงค่ะ หรือนักเรียนจะเลือกใช้เป็นสูตรทางด้านซ้ายมือด้านล่างก็ได้นะคะ โดยค่า P นะคะที่มีหน่วยเป็นวัตต์ก็จะหารด้วย หนึ่งพัน เพื่อที่จะแปลงจากหน่วยวัตต์ของค่ากำลังไฟฟ้า ให้กำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นกิโลวัตต์นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ในการคิดค่าพลังงานไฟฟ้าที่มีหน่วยเป็นหน่วยหรือยูนิตนั้น จะกำหนดให้ P คือกำลังไฟฟ้าจะต้องมีหน่วยเป็นกิโลวัตต์ ดับเบิลยู คือพลังงานไฟฟ้าที่เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้มีหน่วยเป็นหน่วย และ T คือเวลาในการเปิดใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้ามีหน่วยเป็นชั่วโมงนั่นเองค่ะ ดังนั้นในการคำนวณเพื่อหาคำตอบนะคะ นักเรียนจะต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่า จากโจทย์โจทย์ต้องการทราบค่าพลังงานไฟฟ้าที่หน่วยเป็นจูล หรือเป็นหน่วยหรือยูนิต แล้วนักเรียนจึงมาวิเคราะห์ต่อค่ะว่านักเรียนจะต้องเลือกใช้สูตรไหนในการคำนวณนั่นเองค่ะ นักเรียนเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ จากตัวอย่างข้อแรก จากฉลากเครื่องใช้ไฟฟ้านี้ ถ้าเปิดใช้งานนาน ห้าสิบ วินาที จะใช้พลังงานไฟฟ้ากี่จูล นักเรียนก็เริ่มจากการวิเคราะห์โจทย์กันก่อนค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้านี้เปิดใช้งานนาน ห้าสิบ วินาที อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร T ค่ะ ก็คือเวลาในการเปิดใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้า จะใช้พลังงานไฟฟ้ากี่จูล อันนี้ก็คือตัวแปร ดับเบิลยู ค่ะ และถ้านักเรียนสังเกตที่ฉลากเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจากฉลากเครื่องใช้ไฟฟ้า ให้ข้อมูลของกำลังไฟฟ้าไว้ด้วยค่ะ โดยเครื่องใช้ไฟฟ้านี้นะคะ มีกำลังไฟฟ้า ห้าสิบ วัตต์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร P จากการวิเคราะห์โจทย์แล้วนะคะ นักเรียนก็จะทราบว่าโจทย์ต้องการทราบค่าตัวแปร ดับเบิลยู หรือก็คือค่าพลังงานไฟฟ้า โดยที่โจทย์ให้ตัวแปร T ก็คือเวลาในการใช้งานเท่ากับ ห้าสิบ วินาที และโจทย์ให้ตัวแปร P ก็คือกำลังไฟฟ้าจะเท่ากับ ห้าสิบ วัตต์ค่ะ เมื่อนักเรียนวิเคราะห์ตัวแปรที่โจทย์ให้มาแล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องวิเคราะห์ต่อค่ะว่าจะต้องเลือกใช้สูตรไหนในการคำนวณเพื่อหาคำตอบค่ะ จากการวิเคราะห์โจทย์นะคะ โจทย์ต้องการทราบค่าตัวแปร W และโจทย์ให้ตัวแปร T ถ้านักเรียนสังเกตจากสูตรนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตัวแปร T นะคะ จะมีได้หลายสูตรในการคำนวณหาคำตอบค่ะ และโจทย์ให้ตัวแปร P ค่ะ ก็คือค่ากำลังไฟฟ้า ดังนั้นก็จะต้องเลือกใช้สูตรนี้ในการคำนวณเพื่อหาคำตอบนั่นเองค่ะ ในการหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็จะหาได้จาก W เท่ากับ P คูณ T ซึ่งจากการวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ต้องการทราบค่าพลังงานไฟฟ้าที่หน่วยเป็นจูล ดังนั้นในการหาคำตอบนะคะ ก็จะใช้ค่ากำลังไฟฟ้าที่มีหน่วยเป็นวัตต์ และเวลาในการใช้งานนะคะ ที่มีหน่วยเป็นวินาทีนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนก็แทนค่าลงไป โดยที่ตัวแปร W นะคะ นักเรียนไม่ทราบค่าค่ะ เพราะว่าโจทย์ต้องการทราบค่าตัวแปร W นะคะ ก็จะเท่ากับ P นะคะ ก็คือค่ากำลังไฟฟ้าก็คือ ห้าสิบ วัตต์ คูณด้วยเวลาที่ใช้งานค่ะ ก็คือ ห้าสิบ วินาที W ก็จะเท่ากับ สองพันห้าร้อย จูลค่ะ ดังนั้นใช้พลังงานไฟฟ้า สองพันห้าร้อย จูลค่ะ และตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ห้องเช่าหนึ่งมีหลอดไฟฟ้าขนาด ยี่สิบ วัตต์จำนวน สอง หลอด เปิดใช้งานนาน สามสิบห้า วินาที จะใช้พลังงานไฟฟ้ากี่จูล นักเรียนก็เริ่มจากการวิเคราะห์โจทย์กันก่อนค่ะ ห้องเช่าหนึ่งมีหลอดไฟขนาด ยี่สิบ วัตต์ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร P ค่ะ มีจำนวนทั้งหมด สอง หลอด ดังนั้นค่ากำลังไฟฟ้านะคะ ก็จะต้องคูณ สอง เข้าไปด้วยนั่นเองค่ะ เปิดใช้งานนาน สามสิบห้า วินาที อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร T ก็คือเวลาในการเปิดใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ จะใช้พลังงานไฟฟ้าไปกี่จูล อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร W ค่ะ จากการวิเคราะห์ตัวแปรที่โจทย์ให้มานะคะ นักเรียนก็จะทราบว่า โจทย์ต้องการทราบค่าตัวแปร W ก็คือค่าพลังงานไฟฟ้า โดยที่โจทย์นะคะให้ตัวแปร P ก็คือกำลังไฟฟ้าจะเท่ากับ ยี่สิบ วัตต์ ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้นะคะ หลอดไฟมีจำนวน สอง หลอด ค่า P ก็จะต้องคูณ สอง เข้าไปด้วยค่ะ ดังนั้นกำลังไฟฟ้านะคะของหลอดไฟทั้งสองหลอดก็จะเท่ากับ สี่สิบ วัตต์ค่ะ และโจทย์ให้ตัวแปร T ค่ะ คือเวลาในการเปิดใช้งานนะคะ จะเท่ากับ สามสิบห้า วินาที เมื่อนักเรียนวิเคราะห์ตัวแปรที่โจทย์ให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องวิเคราะห์ต่อค่ะว่าจะต้องเลือกใช้สูตรไหนในการคำนวณ จากตัวแปรที่โจทย์ให้มานะคะ โจทย์ต้องการทราบค่าตัวแปร W และโจทย์ให้ตัวแปร P และโจทย์ให้ตัวแปร T ค่ะ จากการวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ต้องการทราบค่าพลังงานไฟฟ้าที่หน่วยเป็นจูล ดังนั้นในการคำนวณนะคะ ก็จะใช้ค่ากำลังไฟฟ้าที่หน่วยเป็นวัตต์ และเวลาในการใช้งานนะคะ จะมีหน่วยเป็นวินาทีนั่นเองค่ะ ดังนั้นในการหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็จะหาได้จาก W เท่ากับ P คูณ T W นะคะ ก็คือตัวแปรที่โจทย์ต้องการทราบค่า จะเท่ากับ P คือค่ากำลังไฟฟ้าก็คือ สี่สิบ วัตต์ คูณด้วย T ก็คือเวลาในการเปิดใช้งานของหลอดไฟค่ะ ก็คือ สามสิบห้า วินาที W ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย จูลค่ะ ดังนั้นใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งพันสี่ร้อย จูลค่ะ ในตัวอย่างข้อที่สามนะคะ หลอดไฟขนาด สิบ วัตต์ จำนวน ห้า หลอด เปิดไว้นาน สอง ชั่วโมง จะสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้ากี่จูล นักเรียนก็เริ่มจากการวิเคราะห์ตัวแปรที่โจทย์ให้มากันก่อนค่ะ หลอดไฟขนาด สิบ วัตต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร P มีจำนวนทั้งหมด ห้า หลอด ดังนั้นตัวแปร P นะคะ ก็จะต้องคูณ ห้า เข้าไปด้วยนั่นเองค่ะ เปิดไว้นาน สอง ชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร T ค่ะ จะสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าไปกี่จูล อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร W ค่ะ จากการวิเคราะห์โจทย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ต้องการทราบค่าพลังงานไฟฟ้าที่หน่วยเป็นจูล ดังนั้นในการคำนวณนะคะ ค่ากำลังไฟฟ้าก็จะต้องมีหน่วยเป็นวัตต์ และเวลาในการใช้งานจะต้องมีหน่วยเป็นวินาทีนั่นเองค่ะ จากการวิเคราะห์โจทย์นะคะ นักเรียนก็จะทราบว่าโจทย์ต้องการทราบค่าตัวแปร W ก็คือค่าพลังงานไฟฟ้า โจทย์ให้ตัวแปร P ก็คือค่ากำลังไฟฟ้าค่ะ หลอดไฟจะมีขนาด สิบ วัตต์ และเปิดจำนวนทั้งหมด ห้า หลอดนะคะ ก็จะต้องคูณ ห้า เข้าไปด้วย ดังนั้นกำลังไฟฟ้าของหลอดไฟทั้ง ห้า หลอดนะคะ ก็จะเท่ากับ ห้าสิบ วัตต์ค่ะ และโจทย์ให้ตัวแปร T นะคะ ก็คือเวลาในการเปิดใช้งานนะคะ เปิด สอง ชั่วโมง แต่ว่าจากโจทย์นะคะ โจทย์ต้องการทราบค่าพลังงานไฟฟ้าที่หน่วยเป็นจูล ดังนั้นตัวแปร T หรือเวลาในการใช้งานก็จะต้องมีหน่วยเป็นวินาทีค่ะ นักเรียนก็จะต้องแปลงหน่วยจากชั่วโมงให้เป็นวินาที โดยการคูณ สามพันหกร้อย นั่นเองค่ะ ก็จะเท่ากับ เจ็ดพันสองร้อย วินาที เมื่อนักเรียนวิเคราะห์ตัวแปรที่โจทย์ให้มาเรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็ไปวิเคราะห์ต่อค่ะว่าจะต้องเลือกใช้สูตรไหนในการคำนวณค่ะ โจทย์ต้องการทราบค่าตัวแปร W โจทย์ให้ตัวแปร P และโจทย์ให้ตัวแปร T ค่ะ ดังนั้นในการหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็จะหาได้จาก W เท่ากับ P คูณ T W นะคะก็คือตัวแปรที่โจทย์ต้องการทราบค่าค่ะ จะเท่ากับ P คือค่ากำลังไฟฟ้านะคะ ก็คือ ห้าสิบ วัตต์ คูณด้วยเวลาที่ใช้งานนะคะ ก็คือ เจ็ดพันสองร้อย วินาที W ก็จะเท่ากับ สามแสนหกหมื่น จูลค่ะ ดังนั้นจะสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้า สามแสนหกหมื่น จูลค่ะ จากตัวอย่างข้อที่สี่นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าหนึ่งมีความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ศูนย์จุดสองห้า แอมแปร์ เปิดใช้งานนาน หนึ่ง นาที ขณะเปิดใช้งานใช้พลังงานไฟฟ้าไปกี่จูล นักเรียนก็เริ่มจากการวิเคราะห์ตัวแปรที่โจทย์ให้มากันก่อนค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าหนึ่งมีความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร R ค่ะ กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ศูนย์จุดสองห้า แอมแปร์ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร I ค่ะ เปิดใช้งานนาน หนึ่ง นาที อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร T ก็คือเวลาในการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ จะใช้พลังงานไฟฟ้าไปกี่จูล อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร W นั่นเองค่ะ จากการวิเคราะห์ตัวแปรที่โจทย์ให้มานะคะ นักเรียนก็จะทราบว่าโจทย์ต้องการทราบค่าตัวแปร W ก็คือค่าพลังงานไฟฟ้า โดยที่โจทย์นะคะให้ตัวแปร R ก็คือความต้านทานไฟฟ้าเท่ากับ หนึ่งร้อย โอห์ม และโจทย์ให้ตัวแปร I ค่ะ ก็คือค่ากระแสไฟฟ้าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า แอมแปร์ และโจทย์ให้ตัวแปร T ค่ะ ก็คือเวลาในการเปิดใช้งานจะเท่ากับ หนึ่ง นาที จากการวิเคราะห์โจทย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ต้องการทราบค่าพลังงานไฟฟ้าที่หน่วยเป็นจูล ดังนั้นเวลาในการใช้งานนะคะ ก็จะต้องมีหน่วยเป็นวินาทีนั่นเองค่ะ ดังนั้นนักเรียนก็จะต้องแปลงหน่วยของตัวแปร t นะคะ จากนาทีให้เป็นวินาทีนั่นเองค่ะ ก็จะต้องคูณด้วย หกสิบ เข้าไป ก็จะเท่ากับ หกสิบ วินาทีนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนวิเคราะห์ตัวแปรครบถ้วนนะคะ นักเรียนก็มาวิเคราะห์ต่อค่ะว่าจะต้องเลือกใช้สูตรไหนในการคำนวณ โจทย์ต้องการทราบค่าตัวแปร W และโจทย์ให้ตัวแปร R นักเรียนจะเห็นว่าตัวแปร R นะคะ จะมีโอกาสเป็นไปได้สองสูตรค่ะ และโจทย์ให้ตัวแปร I ค่ะ และโจทย์ให้ตัวแปร T ค่ะ ดังนั้นก็จะเลือกใช้เป็นสูตรนี้ในการคำนวณเพื่อหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้นั่นเองค่ะ ดังนั้นในการหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็จะหาได้จาก W เท่ากับ I กำลังสองคูณ R คูณ T W คือตัวแปรที่โจทย์ต้องการทราบค่า จะเท่ากับ I กำลังสองก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ยกกำลังสอง คูณด้วย R ก็คือ หนึ่งร้อย โอห์ม และคูณด้วย T นะคะ ก็คือ หกสิบ วินาทีนั่นเองค่ะ W ก็จะเท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า จูลค่ะ ดังนั้นนะคะ ขณะเปิดใช้งานจะใช้พลังงานไฟฟ้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า จูลค่ะ ในตัวอย่างข้อที่ห้า พัดลมตั้งพื้นใช้กำลังไฟฟ้า ห้าสิบห้า วัตต์ เปิดยาวนานต่อเนื่อง สิบ ชั่วโมง จะใช้พลังงานไฟฟ้าไปกี่หน่วย นักเรียนก็เริ่มจากการวิเคราะห์ตัวแปรที่โจทย์ให้มาก่อนค่ะ พัดลมตั้งพื้นนะคะ กำลังไฟฟ้า ห้าสิบห้า วัตต์ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร P ค่ะ เปิดยาวนานต่อเนื่อง สิบ ชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร T ค่ะ จะใช้พลังงานไฟฟ้าไปกี่หน่วย อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร W ค่ะ จากการวิเคราะห์โจทย์นะคะ นักเรียนก็จะทราบว่า โจทย์ต้องการทราบค่าตัวแปร W ก็คือค่าพลังงานไฟฟ้า โจทย์ให้ตัวแปร P ก็คือค่ากำลังไฟฟ้าเท่ากับ ห้าสิบห้า วัตต์ และโจทย์ให้ตัวแปร T ค่ะ ก็คือเวลาในการใช้งานเท่ากับ สิบ ชั่วโมง จากการวิเคราะห์โจทย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ต้องการทราบค่าพลังงานไฟฟ้าที่เป็นหน่วย ก็จะใช้ค่ากำลังไฟฟ้าที่มีหน่วยเป็นกิโลวัตต์ และเวลาในการใช้งานที่มีหน่วยเป็นชั่วโมงในการหาคำตอบค่ะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนสามารถเลือกใช้สูตรนี้ในการหาคำตอบได้ค่ะ จากสูตรนี้นะคะ การหา หนึ่งพัน ที่ค่ากำลังไฟฟ้านะคะ ก็คือจะเป็นการแปลงค่ากำลังไฟฟ้าจากหน่วยวัตต์ให้เป็นกิโลวัตต์นั่นเองค่ะ ในการหาคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็จะหาได้จาก W เท่ากับ P ส่วน หนึ่งพัน คูณ T W นะคะ คือตัวแปรที่โจทย์ต้องการทราบค่า ก็จะเท่ากับ P คือค่ากำลังไฟฟ้าค่ะ จากโจทย์ก็คือ ห้าสิบห้า วัตต์ หารด้วย หนึ่งพัน และคูณด้วย T ก็คือเวลาในการเปิดใช้งานก็คือ สิบ ชั่วโมงค่ะ ดังนั้นนะคะ W ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้า ยูนิต ดังนั้นใช้พลังงานไฟฟ้าไป ศูนย์จุดห้าห้า หน่วยค่ะ ในตัวอย่างข้อที่หก ป้าชมพูใช้หม้อทอดไร้น้ำมันขนาด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ ทำอาหารทุกวัน วันละ สามสิบ นาที ในเดือนเมษายนจะใช้พลังงานไฟฟ้าไปกี่หน่วย นักเรียนก็เริ่มจากการวิเคราะห์ตัวแปรที่โจทย์ให้มาก่อนค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมันขนาด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็จะเป็นตัวแปร P ใช้ทำอาหารทุกวันวันละ สามสิบ นาทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร T ค่ะ โดยเป็น T ที่ต่อวันนะคะ ในเดือนเมษายนจะใช้พลังงานไฟฟ้าไปกี่หน่วย พลังงานไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นตัวแปร W ค่ะ ดังนั้นตัวแปรที่โจทย์ต้องการทราบค่านะคะ ก็จะเป็นตัวแปร W นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้านักเรียนวิเคราะห์จากโจทย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ต้องการทราบค่าพลังงานไฟฟ้านะคะ ที่ใช้ในหนึ่งเดือนเมษายนนั่นเองค่ะ จากการวิเคราะห์โจทย์ โจทย์ต้องการทราบค่าตัวแปร W ก็คือค่าพลังงานไฟฟ้า โดยที่โจทย์ให้ตัวแปร P ก็คือค่ากำลังไฟฟ้าจะเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ และโจทย์ให้ตัวแปร T ก็คือเวลาในการเปิดใช้งานนะคะ ต่อวันจะใช้งานอยู่ที่ สามสิบ นาทีค่ะ ดังนั้นจากการวิเคราะห์โจทย์นะคะ โจทย์ต้องการทราบค่าพลังงานไฟฟ้าที่เป็นหน่วยนะคะ ดังนั้นเวลาในการใช้งานก็จะต้องเป็นหน่วยชั่วโมงค่ะ นักเรียนก็จะต้องแปลงจากหน่วยนาทีให้เป็นหน่วยชั่วโมง โดยการหาร หกสิบ ค่ะ ดังนั้นเวลาในการใช้งานนะคะ หรือตัวแปร T ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ในการหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะคะ นักเรียนสามารถเลือกใช้สูตรนี้ในการคำนวณได้เลยค่ะ ดังนั้นในการหาคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็จะหาได้จาก W เท่ากับ P ส่วน หนึ่งพัน คูณ T W ก็คือจะเป็นตัวแปรที่โจทย์ต้องการทราบค่าค่ะ จะเท่ากับ P คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ หาร หนึ่งพัน และเวลาในการเปิดใช้งานนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดห้า ชั่วโมง ค่าพลังงานไฟฟ้าก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหกสองห้า ยูนิตค่ะ โดยค่าพลังงานไฟฟ้านี้นะคะ จะเป็นค่าพลังงานไฟฟ้านะคะ ที่เป็นจำนวนหน่วยต่อวันนั่นเองค่ะ แต่จากโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่าป้าชมพูใช้ทำอาหารทุกวันนะคะ ในเดือนเมษายน จะใช้พลังงานไฟฟ้าไปกี่หน่วย ดังนั้นก็จะหาพลังงานไฟฟ้านะคะ ต่อเดือนเมษายน ดังนั้นนะคะ W ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหกสองห้า ก็คือยูนิตที่ใช้ในหนึ่งวันค่ะ โดยเปิดใช้งานทุกวันนะคะ ในเดือนเมษายน เดือนเมษายนมีจำนวนทั้งหมด สามสิบ วัน ก็จะคูณด้วย สามสิบ เข้าไปค่ะ ดังนั้นนะคะ W ก็จะเท่ากับ สิบแปดจุดเจ็ดห้า ยูนิต ดังนั้นในเดือนเมษายนจะใช้พลังงานไฟฟ้าไป สิบแปดจุดเจ็ดห้า หน่วยค่ะ จากตัวอย่างในข้อ เจ็ด นะคะ ห้องพักห้องหนึ่งมีการใช้งานเตารีดที่ใช้กับไฟขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ใช้กระแสไฟฟ้า ห้า แอมแปร์ เปิดใช้งานนาน หนึ่ง ชั่วโมง และเปิดหลอดไฟขนาด สิบ วัตต์ เปิดใช้งานนาน ยี่สิบ ชั่วโมง ใน หนึ่ง วันจะใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดกี่หน่วย และถ้าเปิดใช้งานทุกวันในเดือนมกราคม จะใช้พลังงานไฟฟ้าไปทั้งหมดกี่หน่วย นักเรียนก็เริ่มจากการวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ จากการวิเคราะห์โจทย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตอนนี้นะคะ นักเรียนจะต้องหาค่าพลังงานไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้า สอง ชิ้นค่ะ ชิ้นแรกก็คือเตารีด และชิ้นที่สองนะคะ ก็คือหลอดไฟค่ะ ดังนั้นนะคะ ครูจะเริ่มจากการหาค่าพลังงานไฟฟ้านะคะ ที่เป็นหน่วยของเตารีดกันก่อนค่ะ นักเรียนก็วิเคราะห์ตัวแปรจากโจทย์นะคะ ที่เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเตารีดค่ะ เตารีดนี้ใช้กับไฟขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร V ค่ะ กระแสไฟฟ้า ห้า แอมแปร์ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร I ค่ะ เปิดใช้งาน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร T ค่ะ จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการหาค่าพลังงานไฟฟ้าของเตารีดนะคะ นักเรียนจะต้องหาค่าตัวแปร W ก็คือค่าพลังงานไฟฟ้านะคะ โดยที่โจทย์ให้ตัวแปร V ก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และโจทย์ให้ตัวแปร I ก็คือค่ากระแสไฟฟ้าเท่ากับ ห้า แอมแปร์ และโจทย์ให้ตัวแปร T ค่ะ ก็คือเปิดใช้งาน หนึ่ง ชั่วโมง ดังนั้นในการหาคำตอบนะคะ ก็จะหาได้จาก W เท่ากับ I คูณ V หาร หนึ่งพัน และคูณด้วย T ค่ะ W นะคะ ก็จะเท่ากับ I คือค่ากระแสไฟฟ้า ห้า แอมแปร์ คูณกับ V นะคะ ก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หาร หนึ่งพัน และคูณด้วย T ค่ะ ก็คือเวลาในการใช้งาน หนึ่ง ชั่วโมง พลังงานไฟฟ้านะคะ ของเตารีดก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง ยูนิตค่ะ ต่อมานะคะ ก็มาหาค่าพลังงานไฟฟ้าของหลอดไฟค่ะ นักเรียนก็วิเคราะห์ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับการหาค่าพลังงานไฟฟ้าของหลอดไฟจากโจทย์ค่ะ หลอดไฟขนาด สิบ วัตต์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร P เปิดใช้งานนาน ยี่สิบ ชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร T ค่ะ ดังนั้นนะคะ จากการวิเคราะห์โจทย์เพื่อหาค่าพลังงานไฟฟ้าของหลอดไฟนะคะ โจทย์ต้องการทราบค่าตัวแปร W ก็คือค่าพลังงานไฟฟ้าของหลอดไฟ โดยที่โจทย์ให้ตัวแปร P ค่ะ ก็คือค่ากำลังไฟฟ้าเท่ากับ สิบ วัตต์ และโจทย์ให้ตัวแปร T ค่ะ ก็คือเวลาในการเปิดใช้งานเท่ากับ ยี่สิบ ชั่วโมง ดังนั้นในการหาคำตอบนะคะ ของค่าพลังงานไฟฟ้าของหลอดไฟก็จะหาได้จาก W เท่ากับ P ส่วน หนึ่งพัน คูณ T W ก็คือตัวแปรที่ต้องการทราบค่านะคะ จะเท่ากับ P คือค่ากำลังไฟฟ้าเท่ากับ สิบ วัตต์ หารด้วย หนึ่งพัน และคูณด้วย T คือเวลาในการเปิดใช้งาน ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ดังนั้นนะคะ พลังงานไฟฟ้าของหลอดไฟก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ยูนิตค่ะ และโจทย์ต้องการทราบว่าใน หนึ่ง วันจะใช้พลังงานไฟฟ้าไปทั้งหมดกี่หน่วย หาค่าพลังงานไฟฟ้าใน หนึ่ง วัน ในการหาค่าพลังงานไฟฟ้านะคะ ที่ใช้ไปใน หนึ่ง วัน ก็จะเกิดจากค่าพลังงานไฟฟ้าของเตารีด บวกกับค่าพลังงานไฟฟ้าของหลอดไฟค่ะ ดังนั้นนะคะ ค่าพลังงานไฟฟ้าใน หนึ่ง วันก็จะเท่ากับค่าพลังงานไฟฟ้าของเตารีดก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ยูนิต บวกกับค่าพลังงานไฟฟ้าของหลอดไฟก็คือ ศูนย์จุดสอง ยูนิต ดังนั้นพลังงานไฟฟ้าใน หนึ่ง วันนะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสาม ยูนิตค่ะ และโจทย์ถามต่อว่า ถ้าเปิดใช้งานทุกวันในเดือนมกราคม จะใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดกี่หน่วย ก็จะหาค่าพลังงานไฟฟ้านะคะ ใน หนึ่ง เดือนมกราคมค่ะ ใน หนึ่ง วันนะคะ จะใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ เท่ากับ หนึ่งจุดสาม ยูนิต ดังนั้นถ้าเปิดใช้งานทุกวันในเดือนมกราคม ซึ่งมี สามสิบเอ็ด วัน ก็จะคูณด้วย สามสิบเอ็ด เข้าไปค่ะ ดังนั้นพลังงานไฟฟ้านะคะ ใน หนึ่ง เดือนก็จะเท่ากับ สี่สิบจุดสาม ยูนิตค่ะ ดังนั้น หนึ่ง วันใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมด หนึ่งจุดสาม หน่วย และ หนึ่ง เดือนมกราคม ใช้พลังงานไฟฟ้า สี่สิบจุดสาม หน่วยค่ะ